เจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาเดินทางไปเลสเตอร์เพื่อลุ้นเซ็นสัญญากับทีมดังจากอังกฤษ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตากองหน้าตัวเก่งของ buriramunited ออกเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษโดยตามรายงานข่าวบอกว่าเจ้าแบงค์จะไปเซ็นสัญญาค้าแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพซึ่งมีเจ้าของเป็นคนไทยอย่างคุณท็อปนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ลีกอังกฤษเนี่ยประกาศใช้กฎใหม่ อนุญาตให้สโมสรในพรีเมียร์ลีกและเดอะแชมเปี้ยนชิพลงทะเบียนนักเตะที่ไม่ผ่านเกณฑ์การขอ Work Permit ได้ทีมละไม่เกิน สี่ คน ซึ่งในรายของเจ้าแบงก์ก็คือไม่ผ่านกฎ Work Permit นะครับก็มีลุ้นว่าจะได้ลงเล่นได้เซ็นสัญญาในลีกอังกฤษกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับต้องบอกว่าการเดินทางครั้งนี้เนี่ยเจ้าแบงก์ก็คาดหวังนะครับจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์และทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับส่วนการค้าแข้งเจ้าแบงก์บอกว่าอยู่ในการเจรจาของผู้บริหารหรือว่าผู้ใหญ่นั่นเองนะครับซึ่งก่อนไปเนี่ยเจ้าแบงก์ก็พยายามเตรียมตัวเองให้พร้อมที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจอยากทำให้เต็มที่ไปในครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องยากเจ้าแบงค์บอกว่าอย่าคาดหวังกับผมมากแต่ผมจะพยายามทำให้เต็มที่ซึ่งผมก็ได้เตรียมร่างกายอย่างดีเพราะไปที่โน่นถือว่าหนักผมต้องสู้และทำงานให้มากขึ้นมากที่สุดนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเจ้าแบงค์นะครับต้องบอกว่าเจ้าแบงค์เนี่ยเป็นคนที่มีเรื่องของทัศนคติเรื่องฟุตบอลที่ดีอยู่แล้วนะครับเขาเติบโตจากฟุตบอลจริงๆแล้วก็มีชื่อเสียงจากฟุตบอลเชื่อว่าการไปครั้งนี้เนี่ยเราก็มีลุ้นนะครับว่าเจ้าแบงค์จะได้เซ็นสัญญากับเลสเตอร์อย่างน้อยเนี่ยก็หนึ่งปีแล้วกันได้ทดสอบได้ลองเล่นได้อุ่นเครื่องหรือแม้กระทั่งจะได้ลงไปในชุด ยู ยี่สิบสาม ปีถ้าได้เล่นต่อเนื่องเนี่ยเชื่อว่าเจ้าแบงค์จะแข็งแกร่งขึ้นขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่าการไปครั้งนี้เนี่ยจะได้เซ็นสัญญาเมื่อไหร่แล้วจะมีโอกาสได้ไปซ้อมแล้วก็มีโอกาสได้แข่ง pre-season รวมถึงขยับขึ้นมาในชุดของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพหรือเปล่าสำหรับเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็ต้องรอติดตามเราให้กำลังใจกันนะครับเชื่อว่าเจ้าแบงค์เป็นคนที่มีความสามารถทัศนคติที่ดีอยู่แล้วเชื่อว่าจะได้เล่นและทำได้อย่างดีที่สุดนะครับก็วันนี้มาอัปเดตข่าวของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาประมาณนี้ใครมีข่าวอัปเดตอย่างไรหรือคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผม